ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับชมรายการ เรื่องเล่า อาถรรพ์ เรื่องเล่า อาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน ผีอยากเที่ยวงานวัด เมื่อตอนเป็นเด็ก ครอบครัวของเรามีอาชีพค้าขายตามงานวัด ชีวิตของเราและครอบครัว พ่อ แม่ พี่น้อง ต่างก็จะคุ้นเคยกับงานวัดโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก จังหวัดสระบุรีมีงานประจำปี เช่น ปิดทองพระ งานบุญกฐิน งานปิดทองฝังลูกนิมิต และงานอื่นๆอีกมากมาย ทำให้เราและครอบครัวมีรายได้อยู่เรื่อยไป งานวัดมักแต่ชุกช่วงต้นปี และปลายปี และนอกจากนั้นก็จะเป็นงานกฐินผ้าป่าประปราย พอถึงช่วงฤดูฝน ฝนจะตกหนัก บ้านของเราก็จะเก็บรถเข็นที่ไว้สำหรับขายของตามงานวัด ไว้ที่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็หันไปรับจ้างทำนา ถอนต้นกล้า ดำนา เกี่ยวข้าว เพื่อรอเวลาที่จะไปทำมาหากิน กับงานวัดหรือว่างานประจำปีกันต่อไป เราทำแบบนี้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปอยู่เรื่อยมา เราจำได้ว่า ตอนที่เราอายุประมาณ10 ขวบ พ่อมีเรื่องตื่นเต้นที่จะเล่าให้พวกเราได้ฟังกันอยู่เรื่องหนึ่ง เล่าหลายครั้งก็ไม่จืดเลยเพราะพ่อจะเล่าเรื่องนั้นซ้ำๆซ้ำๆให้พวกเราได้ฟังกันจนพวกเราจำได้ ปกติแล้ว พ่อจะไปขายของกับลูกๆ ไม่ว่าคนใดก็คนหนึ่ง และเราเองก็เป็นคนที่พ่อชอบพาเราไปขายของด้วย เพราะพ่อขายน้ำแข็งเย็นซ่า เวลาขายคนจะมารุมล้อมพ่อทั้งพ่อและรถเข็นอยู่เต็มไปหมดเลย รถเข็นของพ่อจะมีลักษณะเป็นเครื่องบินปีกกว้าง ตอกตะปูเล็กๆที่ปีกของเครื่องบิน จะมีน้ำแข็งเย็นซ่าโชว์ลูกค้านับ10 ถุง เวลาลูกค้าซื้อ พ่อก็จะทำให้ใหม่ โดยจะตักน้ำแข็งใส่ไปที่น้ำตามที่ออเดอร์ลูกค้าสั่ง ซึ่งมีสารพัดชนิดของน้ำให้เลือกอย่างมากมายเช่น น้ำแดงสละ น้ำเขียวครีมโซดา น้ำโคลาสีน้ำตาลเข้ม น้ำมะนาว และน้ำอื่นๆอีกมากมายเป็น10โหลเลยทีเดียว พ่อเอาเราไปด้วยเพราะว่าเรา ลัดถุงน้ำแข็งเก่งมากและเร็ว พอพ่อกดโซดาลงถุงเสียงดังฟึด พอเสร็จ พ่อก็ส่งถุงมาให้เรา เรารับปั๊บก็รัดถุงปุ๊บ แล้วก็เสียบหลอดทันที พร้อมส่งถุงน้ำให้ลูกค้ารับเงิน เป็นอันเสร็จสำหรับลูกค้าหนึ่งราย พร้อมรับทรัพย์มา50 สตางค์ต่อ1ถุงคืนหนึ่ง ได้เต็มกระป๋องนมตาหมีในสมัยนั้นใหญ่มาก เหรียญทั้งนั้นแต่เงินสมัยนั้นมีค่ามาก แต่มีอยู่คืนหนึ่ง พ่อ มีอันต้องไปขายของงานวัดเพียงคนเดียว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวัดท่าช้าง พอลูกชายลูกสาว มีอันต้องไปนู่นไปนี่ ตามแม่กับพี่สาวไปงานแต่งงานบวช ดังนั้น พ่อจึงจำเป็น ต้องเข็นรถไปขายของคนเดียว ระยะทางจากบ้านถึงวัดก็ประมาณ5 กิโลเมตรกว่าๆและกว่าจะถึงตัววัด ก็ต้องลงจากถนนใหญ่ไปอีกประมาณ2 กิโลเมตร ทางค่อนข้างเปลี่ยว สองข้างทางจะมีทุ่งนา และต้นไม้ใหญ่ ในช่วงของตอนเย็น แม่จัดน้ำแข็ง จัดโหลน้ำดื่ม แล้วก็น้ำสีต่างๆให้พ่อครบครัน ก่อนที่แม่จะไปกินงานเลี้ยง พ่อออกจากบ้านค่อนข้างค่ำแล้ว พ่อมัวแต่ไปตลาด ไปซื้อถุง ไปซื้อของบางอย่างที่ขาดเหลือ แถมวินมอเตอร์ไซค์เจ้าประจำที่พ่อเคยนั่งไปตลาด และกลับจากตลาดถึงบ้าน วันนั้น ดันไปกินงานเลี้ยงซะนี่ จนทำให้พ่อต้องเดินจากตลาดมาที่บ้านจนทำให้มืดค่ำ และไปวัดมืดนั่นเอง ดังนั้น จึงทำให้พ่อไปช้ากว่าเพื่อนนักขายมืออาชีพคนอื่นๆเพราะปกติแล้ว พรรคพวกของพ่อจะรวมตัวกันอยู่หน้าวัดใกล้บ้าน ก่อนที่จะออกเดินทางไปพร้อมๆกันประมาณ 4 โมงเย็น หรือเร็วกว่านั้น ถ้าหากว่าวัดที่จะไปขายของนั้นค่อนข้างไกลกว่า ค่ำวันนั้น พ่อต้องเข็นรถไปเพียงคนเดียว เราเอง มองตามพ่อ ไปอย่างเป็นห่วง ยิ่งเห็นว่า พ่อลืมพระพวงใหญ่ ที่ห้อยคอประจำ เอาไว้ที่หัวเสา ข้างโอ่งน้ำ ยิ่งเป็นห่วงใหญ่ คงด้วยความรีบร้อนทำให้พ่อลืม แต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ผีที่ไหน ก็ไม่สามารถหลอกพ่อได้ เพราะพ่อ มีคาถาปราบผีที่หลวงลุงเคยให้ไว้ เพราะว่าสมัยนั้นผีดุมากๆเรื่องโจรไม่มี เวลาค่ำลง เงียบ และวังเวงมาก ฉะนั้น อย่าห่วง เพราะว่า ถึงห่วงก็ไม่สามารถตามไปได้ พวกเรารอคอยการกลับมาของพ่อทั้งคืนแต่พ่อ ก็ไม่กลับ และคาดคิดว่า พ่ออาจจะนอนอยู่ที่วัด เพราะมันดึกมากแล้ว งานวัดที่ว่านี้มีคืนเดียว เพราะงานฉลองทำบุญกระดูกคนรวย แถวข้างวัดมีทั้งหนัง และลิเก ในคืนเดียวกัน และในคืนนี้แหละ ที่พ่อเจอดี และมีเรื่องมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกัน พอรุ่งเช้า เพื่อนๆ พาพ่อมาส่งในสภาพที่เห็นแล้ว แม่ ต้องร้องลั่นไปหมด พวกเรา เห็นพ่อหัวฟู ท่าทางเหนื่อยมาก เพื่อนพ่อหิ้วปีกมาส่ง ส่วนรถเข็น มีผู้ชายคนหนึ่งเข็นมาส่งให้ มารู้ทีหลังว่าเป็นคนที่มาจากข้างวัดท่าช้าง เห็นแบบนี้ เรารู้ได้เลยว่าพ่อเข็นรถเองมาไม่ไหวแน่ เพราะสภาพของพ่อดูหมดแรงอ่อนเพลีย แม่ทำการปฐมพยาบาล นานพอสมควร จนพ่อ มีแรงขึ้นมา จากนั้นทุกคนจึงได้สอบถามพ่อไปว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากนั้น พ่อ ก็ค่อยๆเล่าให้พวกเราได้ฟัง และบอกว่า พ่อเจอผีหลอก แม่ถามว่า หลอกยังไงผีที่ไหน ผีที่วัดท่าช้างนั่นแหละ แม่ก็ว่า แล้วพ่อไปทำอะไรถึงได้เจอดีแบบนี้มา พ่อจึงเล่าให้ฟังว่า พ่อไปเกือบ2 ทุ่มแล้ว ด้านหน้าวัดเข้ายาก คนเยอะแถมนั่งจองที่ดูลิเกเต็มไปหมด เลยตัดสินใจ อ้อมไปทางด้านหลังวัดที่ต้องผ่านป่าช้า พ่อบอกว่าตอนนั้นคิดยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่า หากอ้อมไปด้านหลังแล้ว จะมีที่ดีๆ จอดรถเข็นขายข้างโรงลิเก คิดแค่นั้น ก็เลยอ้อมไป หลังวัดมันเงียบ มันเงียบมาก และวังเวงทั้งเงียบทั้งมืด จนพ่อนึกกลัว เข็นไปคิดไป จึงคลำหาพระที่คอ ดันลืมไว้อยู่ที่บ้าน พ่อนึกกลัวขึ้นมาก พยายามเข็นรถเข็นให้ไว รถเข็นที่เคยเข็นได้ไม่ยาก มันดันเข็นไม่ไป และช้ามาก ยิ่งรีบ มันยิ่งช้า ยิ่งผ่านป่าช้า ยิ่งอืดอาดยืดยาด แบบแปลกๆเหมือนไม่เคยเป็นมาก่อน เงียบ และมืดมากๆในเวลานั้น พ่อยิ่งกลัวจนสติแทบแตก และในขณะนั้น พยายามเข็นรถให้ไวขึ้น แต่ก็มีเสียงเรียกจากใครบางคน บอกว่า รอด้วย รอด้วย พอพ่อได้ยินแบบนั้น พ่อก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาและคิดว่า คงจะมีคนเดินมาทางนี้เหมือนกัน โดยอ้อมมาทางเดียวกับพ่อเพื่อจะผ่านป่าช้า พอพ่อได้ยินแบบนั้น พ่อก็เลยตะโกนออกไปว่า ตามมาตามมาเลย จะได้มีเพื่อนเดินไปกัน พอพ่อพูดจบ จากนั้นก็ได้ยินเสียงอื้ออึงเต็มสองหูว่า ไปด้วย ไปด้วย ไปงานวัดด้วย พอได้ยินแบบนั้น พ่อรู้สึกมันแปลกๆมันเป็นยังไงไม่รู้ จนทำให้รู้สึกว่ายังไงต้องหันกลับไปดู พ่อจึงหันหลังกลับไปดูตามเสียง ที่พูดกลับมาทันที เท่านั้นแหละ พ่อจึงทิ้งรถเข็นและรีบวิ่งไปที่วัดอย่างไวทันที แต่สิ่งที่พ่อเห็นนั้น มันไม่ใช่คน แต่เป็นวิญญาณที่อยู่ในป่าช้า ที่กำลังเดินออกมาจากข้างทาง บางคนลอยมา ไม่มีขา บางคนแขนขาด บางคนไม่มีหัว กำลังเดินตามหลังพ่อมา แต่ร่างทั้งหมดนั้น เรียกร้องว่า ไปด้วย ไปด้วย ไปงานวัดด้วย พอพ่อได้ยินแบบนั้น แน่นอน พ่ออยู่ไม่ไหวแล้วคราวนี้ ทิ้งทุกอย่าง และรีบวิ่งไปที่งานวัดทันที ในขณะนั้น พ่อร้องตะโกนอย่างสุดเสียงว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ผีหลอก แทบเสียสติ ทุกคนที่อยู่ภายในวัดต่างก็พากันมองตามเสียงที่พ่อร้องตะโกนลั่นทันที พ่อวิ่งขึ้นไปบนวัด ท่านเจ้าอาวาสให้พระเณรช่วยกันจับพ่อเอาไว้ และให้เข้าไปอยู่ในห้องของท่านเจ้าอาวาสก่อน เพราะพ่อไม่กล้าออกจากห้องเจ้าอาวาสเลย อยากกลับบ้าน แต่ก็ไม่กล้า หลังจากนั้นเจ้าอาวาสทำน้ำมนต์และประพรมหัวพ่อ จนพ่อเริ่มดีขึ้น แต่หมดเรี่ยวแรง เพื่อนพ่อที่ขายของอยู่ เห็นพ่อจึงพาพ่อกลับมาบ้านนี่แหละ พ่อบอกว่าเข็ดไปอีกนาน ส่วนรถเข็นของพ่อ ลุงที่เข็นรถมาบอกว่า ผีที่ป่าช้าดุเคยหลอกชาวบ้านมาหลายรายแล้ว มีอยู่รายหนึ่งเมา แล้วเดินผ่านป่าช้า เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่หลุมฝังศพ พอมองไปอีกทีเงานั้นหายไปแล้ว แต่พอเดินใกล้จะพ้นป่าช้า มีลมพัดมาจากด้านหลังปะทะไปที่ตัวของชายคนนั้น ทั้งๆที่คืนนั้นไม่มีลมพัดเลย จู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงเรียกอยู่ด้านหลัง พอชายคนนั้นหันไปตามเสียงที่เรียก หมาในวัดก็หอนขึ้นมาทันที พอเขาหันไปมองถึงกับส่างและยืนช็อกในสภาพที่เห็นคือ สายบัวที่ตายท้องกลมไปเมื่อหลายเดือนที่แล้ว สายบัวยืนยิ้มให้กับเขาและเข้ามาใกล้ จากนั้นเขาก็หมดสติไปในทันที พอเช้ามา พระและเณรที่กำลังจะออกบิณฑบาตมาเจอในตอนเช้า พอได้ฟังถึงกับขนหัวลุกซู่รวมไปถึงพวกเราลูกๆก็ไม่กล้าผ่านป่าช้าวัดนั้นอีกเลย เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่า อาถรรพ์